มื้อนี้พาไปกินซาบูนางใน ก็คือว่าเรื่องของเรื่องก็คือน้องชายมาแต่บ่อแก้วบ่ได้เห็นกันเป็นเวลาสามปีแล้วบ่จัก ซึ่งว่าเราก็เลือกร้านซาบูนี่เนาะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในร้าน หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเมนูกันก่อนหันแน่ ถ้าว่าจะไปเบิ่งต้องมาเบิ่งโมงนี้ก่อนเด้อ ดีของแท้แฟนเพจนี้เลย และสำหรับร้านเพิ่นเนาะบุฟเฟ่จะแม่นแสนหกสิบห้าพันกีบต่อคน แต่ถ้าเราบ่อยากสั่งเป็นบุฟเฟ่เรากินน้อยหั้นนะเราสามารถสั่งเป็นแบบจานก็ได้ใส่จำนวนติ๊กๆเลย แล้วก็มาพี่เกียมพร้อมจุ่มเนาะซึ่งแน่นว่ามันต้องเป็นร้านของคนไทยแน่นอนเบิ่งจากแจ่วแล้วก็น้ำซุปใสๆแบบนี้นะ ส่วนหลายจะต้องเป็นสาขามาแต่ไทย อันนี้เพิ่นจะจัดผักแบบว่า เออ มินิมอลน่าฮัก มีเห็ดหอม มีกุ้งทะเล เออ อะไรทำไม ชิ้นเสือฮ้องไห้ เออ สั่งได้ หลังจากปรุงแจ่วเรียบร้อยเนาะเราก็จะมาค่อยจุ่มค่อยกินกินแบบผู้ดีว่าซั่นซะ แต่ว่ามันก็บ่ได้ใจเราก็เลยปัวเข้าไปบาดหนึ่งเออหั้นแหละมันบ่ทันใจก็เลยฟาดเข้าไปยกใหญ่เลยนะจ๊ะ คิดว่าจะหมดเท่านี้แล้วบ่บ่เรายังสั่งอีกแล้วก็ใส่ลงไป ใส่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 แบบว่าร้านจนแบบสไลด์ซี้นให้เราจนบ่ทันเลยนะ จนแบบเออ ยอมไปข้างหนึ่งเลยติบ่และไผอยากมาเนาะ มาได้บ้านธาตุขาวเลยทุกคน จบคลิปแล้ว บ๊ายบาย